สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า กะมื้อนี้ก็ได้เวลาหุงหาอาหารอีกแล้วนะจ้าหลังจากนึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ มื้อนี้เมนูอาหารเช้าก็คือ อ่อมกบจ้า อ่อมกบใส่มะเขือกับต้นปุกเนาะจ้าไปซื้อตลาดนัดเมื่อวาน เนาะค่ะ มาจ้ะหลังจากเราปรุงเครื่องเรียบร้อยเนาะค่ะ กบเราคั่วกบแล้วสุกแล้วเราก็เอามะเขือลงเนาะค่ะ นี่จ้ะ มะเขือนี่เราก็แช่น้ำเกลือแล้วเด้อจ้า บ่ให้บ่บ่ให้ดำ เราก็สิเอามะเขือลง กะว่ามะเขือสุกจักหน่อยนี่เราค่อยเอาต้นปุกลงเนาะค่ะ กบเราก็ลวกแล้วค่ะ ลวกเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ กะว่ามะเขือสุก นี่จ้ะ ปุกเราก็นึ่งเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ แต่สิเอาใส่ในหม้อเนาะค่ะ ไผ่ไผ่ตู้ต้นหอมผักชีลาวเราก็ได้เรียบร้อยแล้วจ้ะ คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ หุงหาอาหารโดยฟืนและถ่านเนาะค่ะ ก็ บ่ค่อยใช้ก๊าซหุงต้มปานใดเนาะจ้ะ นานนานทีจ้ะ แซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง เราก็ กบนี่ก็ ย่างให้หอมก่อนเด้อค่ะ ย่างให้หอมแล้วก็เราก็มาเอา มาเอาแต่เนื้อกบ คือเราบ่เอาดูกกบ เราบ่ เราฟักจ้ะ ฟักแต่ว่าเราบ่เอาดูกกบใส่นำจ้ะ เราเอาแต่เนื้อ แล้วเราก็มาฟักจ้ะ หอมแล้วจ้ะ หอม ย่างเหลืองหุ่ยหอมจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ก็การอ่อมกบนี่ก็หลายขั้นตอนเดะเนาะพี่น้อง กว่าสิได้เป็นอ่อมกบจ้ะ ก็หลายขั้นตอนสั่วสิแล้ว อืม น้อยโพด กะว่ามะเขือ มะเขือเราสุกนี่ เราค่อยเอาต้น บุกที่เรานึ่งไว้เนาะค่ะลง กับ พวกไอ้ใบ ผักอีตู่ ต้นหอมผักชีลาวเนาะค่ะ เราก็คั่วกบ ใส่เครื่องเรียบร้อยเนาะค่ะ ข่า ตะไคร้ ต้นหอม กระเทียม พริกค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็คั่วกบสุกแล้วเราก็มาเอามะเขือลงเนาะค่ะ ก็ใช้เวลาจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ กว่าสิสุก อากาศมื้อนี้ก็ร้อนแต่เช้าพี่น้องบ่มีแดดดอก อากาศอึมครึมมื้อนี้แต่เช้า อืม ข้างบ้านมืดตึ๊ดตืออยู่ ก็นี่แหละจ้ะกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อของยาย ก็ลุกนึ่งข้าวแต่ดึก ก็ตีสี่กว่าๆก็ลุกแล้วล่ะจ้า นึ่งข้าวหุงหาอาหารเนาะจ้ะ ก็ กินข้าวงายเสร็จแล้วก็ ค่อยไปปล่อยงัวเนาะจ้ะหน้าที่ที่สองคือเลี้ยงงัวจ้ะพี่น้อง ปล่อยงัวเลี้ยงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า มะเขือก็ค่อนข้างจะสุกแล้วจ้ะเราก็เอาต้นปลูกลงเนาะค่ะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน เราก็เอา หอมตีตูลงเลยเลยค่ะ กะว่าอูอยู่ในหั้นจ้ะ ก็เป็นว่า สุกแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ ก็ฝาก เป็นกำลังใจส่งกำลังแรงใจมาให้ยายแหน่เด้อค่ะ นี่จ้ะยายสิให้เบิ่ง นี่จ้ะ สุกแล้วนี่ค่ะ ว้าวนี่จ้ะอ่อมกบแซ่บๆพี่น้อง นี่จ้ะสุกแล้วค่ะ นี่จ้ะ รอถ้าปรุงเนาะค่ะ โอเคนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ